สามวิธีหาสินค้าที่ขายดีแล้วก็ยังไม่มีคนมาทำนายหน้านะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายได้เข้ามาในการทำนายหน้าสม่ำเสมอแล้วก็มีคลิปที่ไม่มียอดวิวนะฮะแต่ว่ารายได้ยังคงอยู่ซึ่งผมก็สงสัยนะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับเกิดจากคนที่กดใส่ตะกร้าหรือเปล่าแล้วก็ค่อยมาซื้อทีหลังนะครับหรือว่านะครับมันจะเป็นเรื่องของการที่วิดีโอของเราเนี่ยถูกแนะนำไปที่หน้าช็อปหรือเปล่านะครับซึ่งก็เป็นที่มานะครับว่าสินค้าบางสินค้าเนี่ยนะครับไม่มีคนทำนายหน้าเลยและเราเป็นคนเดียวนะครับที่ทำคลิปนายหน้าให้สินค้านั้นนะครับคลิปนั้นเนี่ยมันก็เลยไปโชว์ที่หน้าช็อปผมก็เลยคิดว่าการที่เราหาสินค้าที่ยังไม่มีคนทำเนี่ยแล้วเราทำอยู่คนเดียวเนี่ยก็มีโอกาสขายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีสถิติหลังบ้านลองดูนะครับไม่มียอดวิวจากคลิปเลยครับแต่ว่ามียอดออเดอร์เข้ามาทุกวันนะครับก่อนจะไปดูว่าวิธีการหาสินค้าที่ยังไม่มีคนทำนายหน้าเนี่ยทำยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าเวลาเราทำนายหน้าเนี่ยนะครับสินค้าที่เราจะมารีวิวนะครับเราต้องซื้อสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับเรานะครับคือเราต้องเอามาใช้จริงๆนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อรีวิวอย่างเดียวนะครับคือมันไม่อินนะครับเพราะว่าเวลาที่เรามาทำคลิปเนี่ยเราไม่รู้จะบอกปัญหาของสินค้านั้นยังไงผมเจอมาแล้วว่าคลิปที่ดีเนี่ยก็คือคลิปที่บอกปัญหาแล้วก็เอาสินค้าตัวนั้นเนี่ยมาแก้ปัญหาให้เขาดูครับส่วนคลิปบอกโปรเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำนะครับเพราะว่าบอกโปรเนี่ยมันมีอยู่ชั่วครู่ชั่วคราวนะครับบางทีเราบอกโปรไปแล้วหน้าร้านหน้าสินค้าเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนโปรเนาะคลิปนั้นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาดังนั้นใครที่ทำบอกโปรนะครับถ้าโปรมันมีเวลาจำกัดเราอย่าลืมใส่ข้อความไปด้วยนะครับว่าโปรสิ้นสุดวันไหนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาเลือกสินค้ามารีวิวนะครับจะต้องดูคะแนน PQP ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าคะแนน PQP ดูยังไงนะครับก็ไปที่ร้านค้าอย่างนี้นะครับสมมติว่าผมจะรีวิวนะครับอันนี้นะครับเครื่องฉีดน้ำหอมอัตโนมัตินะครับเราจะเห็นว่านะครับใต้ชื่อสินค้าเนี่ยมันจะมี สี่จุดเจ็ดทับห้าเนี่ยให้เราเลือกคะแนน สี่จุดห้า ขึ้นไปนะครับดีที่สุดเลยก็คือ ห้า นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่ามีกี่ออเดอร์บางทีมีหนึ่งออเดอร์แล้วเนี่ยห้าคะแนนนะครับตอนหลังเนี่ยคะแนนลดลงอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันจะนับคะแนนนะครับวันที่เรากดเพิ่มตะกร้าเข้าไปนะครับตอนหลังคะแนนมันลดเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่นับละนะครับสำคัญนะครับเขาจะนับวันที่เรา add ตะกร้าเข้าไปนะครับแต่ที่ผมจะบอกว่านะครับดูสินค้าที่มันมียอดขายประมาณนึงด้วยเพราะว่านะครับถ้าเราขายสินค้าที่ไม่ดีนะครับเวลาลูกค้าได้รับไปนะครับเขาก็จะมองว่าเรารีวิวสินค้าไม่ดีให้เขานั่นเองนะครับทำไมต้องเลือกสินค้าที่มีคะแนน PQP ดีด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่หน้าตะกร้าในหน้านะครับของเรานะครับเสร็จแล้วเนี่ยไปตรงข้อมูลผลการดำเนินงานนะครับจะเห็นว่าคะแนนคุณภาพการโปรโมทเนี่ยนะครับ สี่จุดห้า ตรงนี้มีส่วนในการที่จะระบบจะนำส่งด้วยนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะถ้าคลิปห่วยคะแนน PQP ห้าเนี่ยนะครับคลิปก็ไม่วิ่งเหมือนกันนะครับแต่มีตรงนี้ให้ดีๆไว้จะดีกว่านะฮะซึ่งคะแนน PQP เนี่ยนะครับมันจะโผล่บอกคะแนนเนี่ยเฉพาะคนที่ทำนายหน้านะครับโดยที่ไม่ได้เชื่อม seller นะคนที่เชื่อม TikTok Seller นะครับเปิดตะกร้านายหน้านะครับผ่านแบบร้านค้านะฮะคะแนนตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับโอเคต่อไปเราไปดูกันครับว่าเราจะหาสินค้าที่ไม่มีคนทำนายหน้าได้ยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ไปที่แถบร้านค้านะครับแถบร้านค้านี่ผมเข้ามาดูบ่อยมากนะครับตอนที่เพื่อนๆเลื่อนไปเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีวิดีโอเล่นอัตโนมัติถูกไหมครับและบางสินค้า ไม่มีวิดีโออยู่ข้างหน้าเลยนั่นแหละครับก็ให้เรากดเข้าไปดูนะฮะซึ่งนะครับใครที่อยากจะช้อปปิ้งเนาะอยากจะซื้อของก็พิมพ์ keyword ที่เราอยากจะหาสินค้านั้นก็ได้ครับเสร็จแล้วเราลองดูว่าเออมีสินค้าชิ้นไหนนะครับที่เราอยากจะซื้อมาใช้จริงๆนะครับแก้ปัญหาให้เราได้และเราอยากจะรีวิวเพื่อได้รับค่านายหน้าด้วยนะครับพอเราเห็นแล้วว่ามันไม่มีวิดีโอนะครับเราก็คลิกเข้าไปแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ confirm นะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันไม่มีคนทำนายหน้าจริงๆนะนะครับเราจะต้องกดเข้าไปดูด้วยนะครับซึ่งนะครับจะเห็นว่าด้านล่างเนาะมันจะมีคำว่ารับเก้าบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยนะครับในสินค้าแต่ละรายการนะครับให้เราติ๊กไอ้ตรงลูกศรชี้ขึ้นไปนะครับพอเราติ๊กขึ้นไปปุ๊บนะครับวิดีโอที่มีสินค้านี้เห็นไหมครับมีคนทำแล้วนะครับอ่ะเราไม่เอาลองไปดูอันอื่นซินะครับที่มันไม่มีอ่ะผมลองดูอันนี้นะครับแล้วผมลองเลื่อนดูนะครับไม่มีคนทำนายหน้าเลยแล้วมียอดขายประมาณเท่าไหร่ยอดขายขายไปแล้วเจ็ดร้อยแปดสิบหกแต่ว่าไม่มีคนทำนายหน้าเลยครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันไม่มีคนทำนายหน้าหรือเปล่าเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะแต่อย่างนี้เนี่ยเราเดาได้คร่าวๆนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราทำคลิปรีวิวสินค้าชิ้นนี้นะแล้วคนที่เขามาช้อปปิ้งที่หน้าช็อปอะครับแล้วเขาเห็นวิดีโอเรานะครับเนี่ยยกตัวอย่างคนนี้นะครับ Smiling Shark เนี่ยผมเห็นวิดีโอผมกดเข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็กดซื้อตรงนี้นะครับเนี่ยกดซื้อเลยนี่นะฮะเห็นไหมครับโอกาสการขายมันก็มีมากขึ้นเห็นไหมฮะใครเห็นช่องทางโอกาสตรงนี้นะลองไปไล่ดูนะครับมียอดขายประมาณนึงคะแนน PQP เป็นสินค้าที่เราต้องใช้นะครับเสร็จแล้วยังไม่มีวิดีโอนะฮะดูปลาเขียวสินะครับนี่สินค้าอะไรนะครับเนี่ยประหลาดจังเลยนะครับเนี่ยปลาเขียวกับปะคลายเครียดไหนดูซิว่ามีคนทำนายหน้าหรือยังนะครับไม่มีเห็นไหมครับแต่สต็อกเนี่ยมีห้าสิบเจ็ดเองถ้าคลิป mass ปุ๊บนะครับขายได้แค่ห้าสิบคนครับอันนี้ก็ไม่เอาเนาะก็ดูมีสต็อกเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็ดู step ตามนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่ตลาดสินค้านะครับสมมติว่าเราเข้าไปที่ตะกร้านายหน้าเนาะนะครับแล้วเลื่อนไปตรงคำว่านะครับชุดเครื่องมือ TikTok Shop นะครับกดคำว่าตลาดสินค้าก็สามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็ลองดูกดเหมือนกันเลยนะครับกดลูกศรนะครับมีคนทำนายหน้าหรือยังถ้ายังไม่มีก็ทำเลยนะครับแล้วก็นะครับถ้าเราอยากจะขอของฟรีนะครับเราก็เลือกฟิลเตอร์ตัวอย่างฟรีตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองกดขอตัวอย่างฟรีมาก่อนเนาะคนที่เขายังไม่มีคนทำวิดีโอรีวิวให้เลยอะนะครับโอกาสในการที่เราขอเราก็จะได้เนี่ยก็มีมากขึ้นเนาะสำคัญคือช่องเรามันไม่มั่วด้วยนะครับช่องเราเนี่ยเป็นช่องเฉพาะทางคนเขาอนุมัติก็จะมีมากขึ้นช่องเราเป็นช่องที่มียอดวิวโอเคนะครับทำคลิปออกมาโอเคนะครับโอกาสที่เขาจะอนุมัติสินค้าฟรีก็มีมากขึ้นนะครับเราลองนึกดูว่าเราเป็นเจ้าของสินค้านะช่องแบบไหนที่เราจะอนุมัติสินค้าแต่ว่าคนที่ปั้นช่องใหม่ๆเนาะโอกาสในการขอสินค้าตัวอย่างฟรีก็อาจจะไม่มีนะก็เน้นว่าสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับและนำมาแก้ปัญหาอะไรให้เราบางอย่างนะครับส่วนวิธีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการใช้เครื่องมือนะครับเครื่องมือที่เรียกว่า Kalodata นะครับ Kalodata เนี่ยใช้ฟรีเจ็ดวันนะครับถ้าใครสนใจนะครับสมัครผ่านลิงก์ของผมหรือว่าใส่โค้ดเซียนเป็ดนะครับก็จะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะครับผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับเมื่อเราเข้าไปที่ Kalodata แล้วนะครับก็ไปที่แถบสินค้านะครับตอนนี้เนี่ยเขามีฟีเจอร์มาใหม่นะครับก็คือวันที่โพสต์นะครับจำนวนครีเอเตอร์นะครับเพื่อที่จะดูว่านะครับร้านค้าเพิ่งโพสต์ไปได้ไม่กี่วันหมายถึงว่าเอาสินค้ามาขายในตัว TikTok Shop เนี่ยได้ไม่กี่วันนะครับเป็นสินค้ามาใหม่นะครับสินค้ามาใหม่เนี่ยแสดงว่าก็ยังไม่มีคนทำวิดีโอแน่นอนนะครับแล้วก็จำนวนครีเอเตอร์เนี่ยนะครับก็ดูเพื่อที่ว่านะครับยังไม่มีครีเอเตอร์ทำนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอย่างเช่นนะครับผมจะดูวันที่นะครับสามสิบวันที่ผ่านมานะครับผมก็เลือกอันนี้นะครับแนวโน้มรายได้นะครับผมก็จะเลือกเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จำนวนครีเอเตอร์นะครับผมจะเลือกน้อยกว่าสิบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับวันที่โพสต์เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะหาสินค้าใหม่เนาะก็ลองเลือกดูได้นะครับแต่ผมจะลองดูสินค้าที่มันมียอดออเดอร์ประมาณนึงแล้วแล้วก็ยังไม่มีครีเอเตอร์ทำนะครับเสร็จแล้วก็กด ส่งนะครับมันก็จะโชว์ผลลัพธ์มานะครับอย่างนี้เนี่ยไส้กรอกสุนัขแมวนะครับมีวิดีโอเดียวเองมีคนทำคนเดียวเองนะครับเราลองไปดูอันนี้นะครับเห็นไหมครับ Papa Phil นะครับไม่มี creator เลยเนี่ยครับเห็นไหมครับด้านขวามือเนี่ยไม่พบวิดีโอเลยนะครับไม่มีคนทำวิดีโอเลยครับเราก็ลองดูนะครับเหมือนเดิมนะครับดูสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้เราอยากจะซื้อมาใช้เพื่อแก้ปัญหาให้เราจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกสินค้าที่เราสามารถบอกได้ว่ามันจะไปแก้ปัญหาอะไรนะครับมันก็ทำให้คนซื้อตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับเราก็จะไม่หมดไอเดียในการทำคลิปด้วยนะครับนี่ครับซิลิโคนปิดจุกนะครับไม่มีวิดีโอเลยนะครับก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่สินค้าใหม่อะไรหรอกนะครับมันเป็นสินค้าที่ร้านอื่นก็มีแต่ว่าร้านค้านี้เนี่ยนะครับเขายอดขายเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังไม่มีคนทำคลิปวิดีโอนะครับโอกาสที่คนไปที่หน้าแถบ shop แล้วก็เลื่อนดูนะครับแล้วมีวิดีโอของเราอยู่นะครับเราทำวิดีโอน่าสนใจคนกดเข้าไปซื้อก็มีมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับอย่าลืมนะครับทำ TikTok เอส อี โอ ด้วยนะครับถ้าเราใส่ keyword ที่มันมีคนค้นหานะครับแล้วก็มาเจอคลิปของเรานะครับโอกาสที่คลิปของเราจะถูกแนะนำนะครับก็มีมากขึ้นตามไปด้วยก็ลองดูนะครับคลิป mass ตัวล่าสุดที่ผมเพิ่ง mass นะครับมันเกิดจากวิธีนี้นี่เองนะครับก็คือมีคนทำอยู่คนเดียวแล้วผมไปทำตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีคนทำหรือเปล่าคือผมใช้สินค้าตัวนี้อยู่แล้วรู้สึกว่ามันดีนะครับก็ปรากฏว่ามันก็ mass นะครับแล้วไปดูเอ้ามีคนทำคนเดียวเองนะครับผมก็เลยเริ่มทยอยทำคลิปเลยนะครับผมอยากจะกลบคลิปของคนอื่นนะครับให้มีแต่คลิปของผมคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับระบบจะได้โชว์คลิปของผมไปที่หน้า shop นั่นเองครับโอเคคลิปนี้ก็มีเทคนิคประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ